ปลายปีพ.ศ. 2505 หรือเมื่อ 60 ปีที่ผ่านมา หลังจากที่ทางราชการได้ประกาศให้ป่าภูกระดึงเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งที่สองของประเทศต่อจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้ว วันหนึ่งช่วงปลายเดือนมกราคม พ.ศ. 2506 คณะเจ้าหน้าที่ซึ่งมีนายวุฒิเป็นหัวหน้าพร้อมด้วยพนักงานลูกจ้าง3คนชื่อนายสน นายยา และนายหอมได้ร่วมกันวางแผนออกสำรวจภูมิประเทศเส้นทางเดินป่าพืชพันธุ์ไม้และสัตว์ป่าเพื่อเตรียมข้อมูลมาพัฒนาให้ภูกระดึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งศึกษาด้านธรรมชาติตามวัตถุประสงค์ของทางราชการ ภารกิจในครั้งนี้จะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า3วันในดงลึกจึงต้องเตรียมพร้อมทั้งอาวุธและเสบียงอย่างพร้อมเพรียงเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้และทุกคนมีความปลอดภัย คณะเจ้าหน้าที่ทั้งสี่ออกจากที่ทำการบริเวณวังกวางในตอนสายเวลา 8 นาฬิกาก่อนออกเดินทางนายวุฒิซึ่งเป็นข้าราชการหนุ่มวัย 30 ปีได้นำลูกน้องร่วมทีมไปกราบไหว้องค์พระพุทธเมตตาซึ่งเป็นพระพุทธรูปเคารพบูชาองค์ใหญ่แล้วอธิษฐานขอพร สาธุข้าแต่องค์พระพุทธเมตตาอันศักดิ์สิทธิ์ลูกพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อีก3คนจะเข้าไปสำรวจเส้นทางธรรมชาติในป่าลึกเป็นเวลา3วันขอบารมีของพระองค์จงช่วยปกป้องคุ้มครองลูกและเจ้าหน้าที่ให้ปลอดภัยด้วยเถิด หลังจากกราบนมัสการขอพรองค์พระพุทธเมตตาแล้วก็พากันเดินทางสะพายปืนสะพายเป้พรุงพรังผ่านสระแก้วสระอโนดาต ซึ่งเป็นแอ่งน้ำลำธารใสเยือกเย็นท่ามกลางดงดอกไม้คือดอกดาวเรืองภูดอกรีดกุหลาบแดงกุหลาบขาวอันงดงามแล้วมุ่งไปยังแนวป่าด้านทิศเหนือซึ่งเป็นเขตป่าดงดิบ นายวุฒิจดบันทึกรายละเอียดพืชพันธุ์ไม้และสัตว์ป่าที่พบเห็นลงในสมุดอย่างตั้งอกตั้งใจ ประมาณบ่าย 3 โมงคณะสำรวจได้ไปหยุดพักริมลำธารน้ำตกถ้ำสอเหนือกลางดงลึกแวดล้อมไปด้วยต้นก่อต้นสนและพันไม้นานาชนิดบรรยากาศฉ่ำเย็นด้วยไอละอองน้ำและสายลมหนาว เสียงนกป่านานาชนิดร้องเพรียกดังเซ็งแซ่ลิงข้างกระรอกกระแตบนยอดไม้ห้อยโหนโยนตัวไต่ไม้เห็นอยู่ไหวๆชะนีก็มีส่งเสียงร้องรัวดังแว่วมาฟังวังเวง สัตว์ป่าชุกชุมมากบริเวณนี้ นายวุฒิเอ่ยขึ้นเหลียวมองไปรอบๆใช่แล้วนายคงเป็นเพราะป่าลึกพวกพรานเข้ามาไม่ถึง นายสนพูดปลดเป้วางปืนพิงโคนไม้แล้ววักน้ำใสๆมาล้างมือล้างหน้านายยากับนายหอมก็ทำตามเพราะเดินบุกป่าฝ่าดงกันมาไกลเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปทุกๆคน คืนนี้เราจะพักกันที่นี่บนลานหินใต้ต้นไม้ตรงนี้ละ รุ่งเช้าค่อยออกเดินทางสำรวจกันต่อไปนะ นายวุฒิบอกลูกน้องแล้วช่วยกันเตรียมทำเพิงพักกันน้ำค้างซึ่งจะตกลงมาอย่างหนักในเวลาดึกแต่ยังไม่ทันที่จะได้ไปตัดไม้พลันก็มีเสียงแปรแปรนดังแว่วมาแต่ไกลกิ่งไม้ต้นไม้หักฉีกดังโผงผางโผงผาง ช้าง มีโขลงช้างกำลังมาทางนี้ นายหอมอุทานทุกคนต่างได้ยินและรับรู้ถึงภัยซึ่งกำลังใกล้เข้ามาต่างคนต่างมองหาที่หลบภัยแต่ก็ไม่มีเลยมีเพียงพุ่มไม้และโขดหินต่ำๆคงไม่พ้นจากงวงช้างเหล่านั้นไปได้ เอาเป้เอาปืนซุกไว้หลังโขดหินแล้วปีนขึ้นไปหลบบนต้นไม้เร็วเข้าพวกมันใกล้เข้ามาแล้วอย่าส่งเสียงเอะอะกันนะปีนให้สูงๆนายวุฒิร้องสั่งเจ้าหน้าที่อุทยานทั้งหมดแยกย้ายกันปีนขึ้นต้นไม้ซึ่งมีลำต้นกิ่งก้านสูงใหญ่แข็งแรงนายยากับนายหอมอยู่ด้วยกันต้นหนึ่งส่วนนายวุฒิกับนายสนอยู่อีกต้นหนึ่งใกล้ๆกัน พอปีนขึ้นไปได้ไม่กี่อึดใจช้างฝูงใหญ่ก็โผล่ออกมาให้เห็นพวกมันแต่ละตัวราวกับภูเขาเหล่ากางวงงายาวมีทั้งช้างพลายช้างพังและลูกช้าง สำรวจดูคร่าวๆคงไม่ต่ำกว่า 20-30 ตัว เจ้าจ่าโขลงเป็นช้างพลายงางอนยาวเป็นวาท่าทางองอาจมันขึ้นไปยืนบนพลานหินสูงชูงวงระวังภัยในขณะที่บริวารพากันลงดื่มน้ำในลำธารห่างจากต้นไม้ที่คนทั้งสี่หลบซ่อนอยู่ประมาณ20 เมตรเห็นจะได้ เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างกลั้นอกกลั้นใจภาวนาว่าขออย่าให้พวกมันตัวหนึ่งตัวใดแหงนหน้าขึ้นมามองเห็นพวกเขาเลย ช้างป่าฝูงนั้นกินน้ำกันอยู่พักใหญ่ยังไม่มีตัวใดรู้ว่าคนทั้งสี่หลบซ่อนอำพรางอยู่บนต้นไม้ แต่บัดเดี๋ยวเดียวเท่านั้นมีลูกช้างสองตัววิ่งเล่นวิ่งไล่กันออกจากฝูงมายังโขดหินซึ่งเป็นที่ซ่อนปืนและสัมภาระ มันเอางวงยื่นยื่นดมดมแล้วส่งเสียงร้องแปลนแปลนคล้ายจะบอกพ่อแม่พี่น้องของพวกมันอย่างแปลกใจว่า นี่อะไร นี่อะไร สิ้นเสียงของลูกช้างเจ้าจ่าโขลงก็วิ่งพรวดมายังโขดหิน ครั้นมันเห็นเป้สัมภาระและปืนยาว4กระบอกมันก็ชูงวงร้องแปลนแปลนเตือนภัยลูกโขลงหลายสิบตัวของมันก็รับรู้ต่างชูงวงฮึดฮัดร้องคำรามนายวุฒิใจหายวาบต่อเหตุการณ์ร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเจ้าจ่าโขลงงางอนมันฉลาดมีไหวพริบสมเป็นพญาช้าง มันหันมามองไปรอบๆชูงวงสายดมกลิ่นแล้วอึดใจเดียวเท่านั้นมันก็เหลือบสายตาขึ้นมามองทันทีที่มันเห็นว่ามีคนอยู่บนต้นไม้มันก็ร้องแล้วปรีเข้ามาช้างตัวอื่นๆก็รายล้อมส่งเสียงคำรามขู่อย่างน่าสะพรึงกลัว ขณะนั้นนายสนนายหอมและนายยาต่างคิดว่าชีวิตของพวกตนคงจะไม่มีทางรอดแล้วช้างมากมายขนาดนี้หากมันช่วยกันกระแทกชนต้นไม้ที่พวกเขาอยู่คงจะสั่นหวั่นไหวทำให้พวกเขาหล่นร่วงลงไปอยู่ภายใต้บาทาของพวกมันแน่ ต่างตกตะลึงใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน แต่นายวุฒินั้นมีสติสมเป็นหัวหน้าทีมเขารำลึกภาวนาถึงองค์พระพุทธเมตตาซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งขุนเขาภูกระดึงว่าสาธุสาธุองค์พระพุทธเมตตาได้โปรดช่วยลูกด้วยเถิดช่วยลูกด้วยลูกกำลังมีภัยอันตราย บัดดลนั้นใครมีอะไรก็ไม่รู้มาดลจิตดลใจให้เขาพูดดังๆลงไปบอกวิงวอนพญาช้างจ่าโขลงตัวที่กำลังชูงวงปรีเข้ามาว่า พญาช้างเมตตาน้องด้วยพวกน้องเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาสำรวจป่าตามภาระหน้าที่ไม่ได้มุ่งเข้ามาเบียดเบียนพวกท่านและเหล่าสัตว์อื่นใดได้โปรดเมตตาด้วยเถิด เสียงของนายวุฒิสั่นเครือละล่ำละลักด้วยความหวาดกลัวก็ช่างน่าประหลาดยิ่งนักเจ้าพญาช้างงางอนตัวนั้นหยุดชะงักแงนมองอยู่อึดใจหนึ่งท่าทางดุร้ายเมื่อครู่บรรเทาลงไปโดยพลันราวกับจะรับรู้ภาษาคำวิงวอนของนายวุฒิมันลดงวงลงต่ำแล้วหมุนตัวกลับลูกฝูงของมันทุกตัวซึ่งมีอาการดุร้ายอยู่เมื่อครู่ก็เงียบสงบแหวกเป็นช่องให้พญาช้างจ่าโขลงเดินผ่านจากไปจากนั้นมันก็เดินตามลับหายสู่แดนดงเสียงอึกกระทึกครึกโครมสยองขวัญจึงเงียบหายไป เจ้าหน้าที่ทั้งสี่มีความรู้สึกคล้ายตายไปแล้วได้เกิดใหม่ต่างพิศวงอัศจรรย์ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพากันปีนลงจากต้นไม้แล้วต่างพากันพูดสนทนา โอ้นายพวกผมคิดว่าจะไม่รอดแล้วนายมีคาถาอะไรจึงพูดกับช้างจ่าโขลงตัวนั้นได้ นายสนถามอย่างพิศวงคนอื่นๆก็คิดเช่นกันมองดูนายวุฒิเป็นตาเดียว ผมก็ไม่รู้นะผมก็กลัวกลัวเหมือนกับทุกคนนั่นแหละแต่แปลกที่พญาช้างนั่นมันคล้ายจะฟังภาษาคนออกประหลาดเหลือเกินคงเป็นเพราะบารมีขององค์พระพุทธเมตตาท่านคุ้มครองรักษาอย่างแน่นอน นายวุฒิบอกลูกน้องแล้วประนมมือน้อมรำลึกนึกถึงพระพุทธคุณ เหตุการณ์ระทึกใจผ่านไปตะวันลอยดวงลงต่ำทุกคนรีบกางเต็นท์สองหลังชิดติดกันหากิ่งไม้ใบไม้มาทำเป็นเพิงมุงบังกันหยาดน้ำค้าง เตรียมฟืนแห้งก่อไฟหุงหาอาหารมื้อเย็นพอค่ำมืดลงก็ก่อกองไฟกันสัตว์ร้ายตั้งเวรยามผลัดกันนอนผลัดกันระวังภัยไม่ประมาทหลับๆตื่นๆคืนนั้นผ่านไปอย่างปลอดภัยไม่มีอันตรายใดๆมากล้ำกรายวันต่อมาทุกคนเดินทางสำรวจกันต่อไปจนถึงบริเวณป่าหญ้ากว้างผ่านป่าหญ้าสูงกว้างก็เข้าดงไปถึงน้ำตกสูงใหญ่ริมหน้าผาน้ำตกแห่งนี้เกิดจากสายน้ำลำธารที่ไหลมาจากป่าทางทิศตะวันออกเวลาบ่ายหลังเที่ยงวันละอองน้ำตกจะระเหยกระจายสะท้อนกับแสงตะวันเกิดเป็นภาพเงาแสงสีโค้งรุ้งทองงดงามสุดพรรณนา ป่ารอบๆบริเวณมีต้นเมเปิ้ลหรือต้นก่วมแดงขึ้นอยู่ทั่วไปต้นสนต้นก่อขึ้นเป็นดงบนโขดหินมีเอื้องม้าวิ่งขึ้นเรียงรายดอกคาดอกว่านหลากสีเบิกบานละลานตา คืนวันที่สองคณะสำรวจหยุดพักค้างแรมบนลานหินใกล้หน้าผาน้ำตกหน้าผาแห่งนี้มองเห็นวิวได้รอบด้านหลังเป็นดงสนภูเขาสูงใหญ่หลังจากกางเต็นท์ทำเพิงพักคลุมกันหยาดน้ำค้างเตรียมฟืนก่อไฟกินอาหารมื้อเย็นกันแล้วก็จุดก่อไฟลุกโพลงขึ้นตั้งเวรยามผลัดกันระวังภัยผลัดกันนอน ประมาณ4 ทุ่มเห็นจะได้นายยาซึ่งอยู่เวรยามได้สัมผัสกับสิ่งผิดปกตินั่นคือจู่ๆพลันมีเสียงกระแสลมแรงพัดอู้อู้อื้ออึงดังมาจากทางหน้าผาหินด้านล่างเป็นเสียงผิดปกติคล้ายพายุใหญ่กำลังพัดหอบขึ้นมา นายยาบังเกิดความสะดุ้งกลัวจึงรีบปลุกเพื่อนให้ตื่นขึ้นมาฟัง ฟังสิเสียงเหมือนลมพายุกำลังพัดขึ้นมาจากหุบเขา นายวุฒินายหอมและนายสนต่างเงี่ยหูฟังก็ได้ยินเสียงนั้น แล้วในบัดดลท่ามกลางแสงจันทร์สลัวได้มีลมพายุพัดผ่านวูบวูบขึ้นมาจากทางหน้าผาพุ่งผ่านเข้าไปในป่าสนอย่างรุนแรงจนยอดสนโอนเอ็นสะบัดโบกกิ่งหวั่นไหว เสียงกระแสลมพัดผ่านใบสนดังหวีดหวิวราวกับเสียงครวญครางที่น่าสะพรึงกลัวมันดังอยู่พักใหญ่สายลมแรงจึงสงบลงมันหายไปเฉยๆแต่แล้วในบัดดลสิ่งลึกลับที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินและจะได้เห็นก็เกิดขึ้นอีก นั่นคือท่ามกลางป่าสนใต้แสงจันทร์ได้มีเสียงม้าร้องก้องมาหลายครั้งหลายหนตามด้วยเสียงควบดังกับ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 เมื่อทุกคนมองไปก็ได้เห็นม้าสีดำสูงใหญ่กว่าม้าธรรมดาถึง 2-3 เท่า2ตัววิ่งไล่กันมาในความมืดพวกมันวิ่งวนเวียนตามกันไปใต้ป่าสนพลางส่งเสียงร้องแหลมอย่างคึกคะนอง คุณพระช่วยนั่นมันม้าอะไรตัวถึงได้สูงใหญ่ปานนั้น นายหอมอุทาน ดูสิ มันไม่ได้วิ่งบนพื้นนะ มันวิ่งเหนือพื้นดิน นายยาสังเกตเห็นทุกคนก็เห็นมันไม่ได้วิ่งบนพื้นก็จริงแต่มันมีเสียงควบกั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 บอย่างน่าพิศวงเมื่อมันควบเข้ามาใกล้ทุกคนได้เห็นดวงตาของมันวาวๆลุกเหมือนเปลวไฟวูบหนึ่งมันก็ผ่านไปแล้วอึดใจเดียวมันก็วิ่งหวนกลับมาอีกคล้ายจะจงใจแสดงตัวตนอันลึกลับน่าสะพรึงกลัวของมันให้ทุกๆคนที่ตะลึงจ้องดูอยู่ได้เห็นเป็นเวลานาน นายวุฒิใจสั่นเต้นระทึกรู้ได้ทันทีว่าภาพที่เห็นวิ่งวนอยู่ใต้แสงจันทร์ในป่าสนนั้นมิใช่ม้าธรรมดาแต่มันเป็นผีป่า ผีป่าอาถรรพ์ปรากฏกายหลอกหลอน นายวุฒิ ลูกน้อง3คนอุทานเสียงสั่นอย่างตกใจหวาดกลัวในขณะที่ม้าผีสีดำพุ่งผ่านไปขณะนั้นแม้ตัวนายวุฒิหัวหน้าทีมเองก็กลัวกลัวจนสุดจะบรรยายใจหายหวาดผวาต่ออาถรรพ์ป่าลึกลับแต่ก็ยังพอมีสติเขารีบประนมมือน้อมรำลึกนึกถึงพระพุทธคุณคือองค์พระพุทธเมตตาแห่งขุนเขาภูกระดึง ข้าแต่องค์พระพุทธเมตตาช่วยลูกด้วยผีป่าหลอกหลอนน่ากลัวเหลือเกินช่วยขจัดปัดเป่าคุ้มครองด้วยเถิดขอพระพุทธบารมีจงดลบันดาลให้อาถรรพ์ป่าสูญหายไปด้วยเถิด สิ้นคำอธิษฐานพลันก็บังเกิดคล้ายมีฟ้าแลบวาบวาบขึ้นราวกับแสงฟ้าผ่าแต่ไม่มีเสียงผ่า พอฟ้าแลบม้าสีดำก็กรีดร้องเสียงโหยหวนแล้วหายวับไปเสียงร้องเสียงควบกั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 บเงียบกริบไปทันทีทำให้บรรยากาศในป่าสนและรอบๆหน้าผาสงบสงัดวังเวงจนได้ยินเสียงเต้นของหัวใจซึ่งระทึกอยู่ในอกของเจ้าหน้าที่อุทยานทั้ง4คน รุ่งเช้าวันที่3ของการสำรวจป่าดงดิบอันลึกลับเจ้าหน้าที่ทั้ง4คนหุงหาอาหารรับประทานกันแล้วห่อข้าวที่เหลือใส่ห่อใบตองไว้เป็นมื้อกลางวันกันแล้วก็พากันออกเดินทางต่อทุกคนเดินวนไปทางขวาตามเส้นทางริมหน้าผาด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณ 10 นาฬิกาได้พบภาพที่น่าประหลาดใจเป็นภาพที่เป็นสิริมงคลบังเกิดความศรัทธายินดีในทันทีที่ได้พบเห็นนั่นคือใต้เงื้อมหินมีพระธุดงค์รูปหนึ่งอายุราว60 ปีเศษห่มจีวรสีกลักคร่ำคร่ากำลังเดินจงกรมอยู่บนลานหินถัดออกไปไม่เท่าไรมีชีปะขาวอีกคนวัยคงจะไล่เรี่ยกันนั่งพักอยู่ใต้เงื้อมหินถัดไป นายวุฒิซึ่งเป็นคนมีอุปนิสัยศรัทธาในพระรัตนตรัยจึงรีบเดินเข้าไปหาน้อมประนมมือนมัสการเรียนถามท่านขึ้นว่า นมัสการหลวงพ่อกลางดงลึกในป่าปิดห่างไกลผู้คนเช่นนี้หลวงพ่อกับลุงชีปะขาวพากันมาอยู่ได้อย่างไร พระธุดงค์สูงอายุรูปนั้นหยุดเดินจงกรมแล้วนั่งลงสนทนาตอบคำถามว่า อาตมากับชีปะขาวเป็นสหายธรรมมาจากวัดป่าห้วยมะเดื่อเชิงภูกระดึงขึ้นมาปลีกวิเวกอยู่ที่นี่แทบทุกปีหลังออกพรรษามาอยู่กันคราวละครึ่งเดือนก็กลับแล้วโยมเอ๋ยโยมเป็นใครกันมาทำไมในป่านี้ พวกผมเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานครับตอนนี้ทางราชการประกาศให้ภูกระดึงเป็นอุทยานแห่งชาติแล้ว พวกผมจึงพากันออกสำรวจป่าตามหน้าที่ครับ หลวงพ่อครับแล้วหลวงพ่อกับตาชีปะขาวอยู่ได้อย่างไรครับฉันอาหารที่ไหนกลางป่าลึกอย่างนี้ มีญาติโยมชาวบ้านนาโกเขาเอาข้าวสารอาหารแห้งขึ้นมาให้ อาศัยแต่ชีปะขาวเป็นคนหุงหาฉันกันวันละหนึ่งมื้อไม่ลำบากหรอกโยม ตาชีปะขาวเขาชำนาญป่าหาผักหาลูกไม้อาศัยกันและกัน นายวุฒิและเจ้าหน้าที่อีก3คน รู้สึกเคารพศรัทธาพระธุดงค์และตาชีปะขาวทั้งสองมากต่างพากันน้อมนำข้าวห่อของตนไปถวายแต่หลวงพ่อพระธุดงค์ท่านบอกว่า โยมเอ้ยอาตมาและตาชีปะขาวฉันแล้วฉันเพียงมื้อเดียวเท่านั้นโยมเก็บไว้กินเองเถิดจะต้องเดินทางกันต่อไปอีกไม่ใช่หรือ ครับหลวงพ่อพรุ่งนี้จะกลับกันแล้วครับแต่คืนนี้จะขอพักแรมอยู่กับหลวงพ่อสักคืนนะครับอยากปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อ หลวงพ่อคงไม่ว่าอะไรนะครับ อยู่กลางดงกลางป่าลึกอย่างนี้พบพระรู้สึกอบอุ่นใจมากครับเมื่อคืนที่ผ่านมาพวกผมเจออาถรรพ์ป่านอนสะดุ้งกันแทบทั้งคืนเลย นายวุฒิและลูกน้องเล่าเรื่องม้าสีดำตัวใหญ่2ตัวในป่าสนให้หลวงพ่อพระธุดงค์รูปนั้นได้รับฟังหลวงพ่อรูปนั้นฟังแล้วก็ยิ้มน้อยๆพูดบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกโยมหมาสองตัวนั่นเป็นผีในป่าเขาแสดงตัวหลอกหลอนตามประสาของเขาแต่เขาไม่ทำอันตรายใครๆแผ่เมตตาอุทิศบุญให้เขาเขาก็จะพอใจมันเกิดความเมตตาไม่มาหลอกหลอนพวกโยมอย่ากลัวเลยโยมเป็นเจ้าหน้าที่ไม่ได้มุ่งมาเบียดเบียนล่าสัตว์ไม่มีอันตรายหรอก คืนนั้นนายวุฒิและลูกน้องอีก3 คนกางเต็นท์อยู่ใกล้ที่พักใต้เงื้อมผาของพระธุดงค์และตาชีปะขาว ลูกน้อง3 คนคือนายสนนายยาและนายหอมต่างเข้านอนกันแต่หัวค่ำด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางพวกเขาหลับลึกหลับไหลเพราะ2 คืนที่ผ่านมานอนไม่ค่อยหลับกันเลยแต่นายวุฒิไม่ยอมหลับเขาสนทนากับหลวงพ่อพระธุดงค์ด้วยความเคารพศรัทธาอย่างลึกซึ้งท่านบอกเขาว่าท่านชื่อหลวงพ่ออิน หลวงพ่ออินสอนให้เขานั่งภาวนาทำสมาธิโดยภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ กำหนดตามลมหายใจเข้าออกนายวุฒิก็เพียรทำตามคำสอนของท่านอยู่จนดึกดื่นจิตใจของเขาปิติเอิบอิ่มต่อองค์ภาวนาจนตัวของเขาก็บังเกิดความอัศจรรย์ต่อกระแสธรรมที่ได้พบตามคำสอนของหลวงพ่อพระธุดงค์ใต้เงื้อมผา ประมาณเที่ยงคืนหลวงพ่ออินได้กล่าวแก่เขาว่า โยมวุฒิอาตมาขออนุโมทนาบุญกับโยมด้วยนะโยมนี้มีบารมีเคยสร้างสมมาแต่กาลก่อนนั่งภาวนาไม่นานจิตใจก็สงบระงับได้จงเพียรภาวนาไปนะอย่าทิ้งแล้วต่อไปโยมจะได้พบธรรมที่ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้น หลวงพ่ออินพูดแล้วก็ล้วงลงไปในย่ามหยิบเอาบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาให้เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆขนาดเท่าประมาณหัวนิ้วโป้งท่านพูดอีกว่า นี่คือหลวงพ่อพระคุ้มอาตมาทำเองจากผงแร่เหล็กไหลและอธิษฐานจิตภาวนาพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณใส่ไว้แล้วหลวงพ่อพระคุ้มนี้มีพลังคุ้มครองอันตรายโยมจงเก็บไว้บูชานะพลังแห่งพระคุ้มจะปกป้องโยมให้มีความปลอดภัยในสถานที่ทั้งปวง สาธุหลวงพ่อขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณ นายวุฒิประนมมือกราบหลวงพ่อพระธุดงค์ใต้เงื้อมผาด้วยความเคารพซาบซึ้งใจ ไปนอนเถอะดึกมากแล้วพรุ่งนี้จะต้องเดินทางกันอีกไกลนะ ครับหลวงพ่อครับเดินกันอีกไกลครับกว่าจะถึงที่ทำการก็คงจะใกล้ค่ำน่นแหละ นายวุฒิกราบเรียนท่านพอดีเขานึกอะไรขึ้นมาได้จึงได้รีบบอกกับท่านอีกว่า หลวงพ่อครับพรุ่งนี้เช้าผมจะหุงหาภัตตาหารใส่บาตรหลวงพ่อกับตาชีปะขาวนะครับเสบียงของพวกผมยังมีอยู่ ขอบใจโยมวุฒิขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป นายวุฒิประนมมือรับพรของท่านแล้วเดินกลับเต็นท์เอนตัวลงนอนภาวนาพุทโธ พุท โธ ตามคำสอนของท่านจนกระทั่งหลับไปท่ามกลางบรรยากาศที่สงบสงัดอย่าเยือกเย็น ค่อนรุ่งคืนนั้นเขาได้ฝันประหลาดฝันว่าหลวงพ่ออินแบกกลดสะพายบาตรเดินเข้ามาหาส่วนตาชีปะขาวคนนั้นก็สะพายย่ามสัมภาระพรุงพรังคล้ายจะออกเดินทาง หลวงพ่ออินพูดกับเขาด้วยกระแสเสียงเมตตากรุณาว่า โยมวุฒิอาตมากับตาชีปะขาวจะอำลาไปก่อนดีใจที่ได้พบขอให้โยมจงอย่าทิ้งภาวนานะจงหมั่นทำไปแล้วโยมจะประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิต บอกแล้วท่านก็หันกลับเดินห่างออกไปโดยมีตาชีปะขาวสหายธรรมของท่านเดินตามไปช้าๆนายวุฒิร้องขึ้นว่า หลวงพ่อครับอย่าเพิ่งไปครับนิมนต์อยู่ฉันเช้าก่อนผมจะทำอาหารถวายท่านครับ นายวุฒิตะโกนร้องตามแต่ท่านไม่หยุดท่านเดินห่างไปห่างไปท่ามกลางแนวไม้ในพงไพร เสียงร้องของนายวุฒิทำให้นายสนซึ่งนอนอยู่ข้างๆสะดุ้งตื่น นายสนเอื้อมมือเขย่าปลุกถามว่า นายวุฒิครับเป็นอะไรนอนละเมอร้องเสียงดังเชียว นายวุฒิจึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นจากความฝัน ผมฝันว่าหลวงพ่ออินกับตาชีปะขาวมาลาท่านเดินจากไปไหนก็ไม่รู้ผมนิมนต์ท่านไว้ว่าตอนเช้าจะทำอาหารใส่บาตรให้ท่าน นายวุฒิและทุกคนจึงพากันลุกออกจากเต็นท์ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ5 นาฬิกาป่ายังมืดสนิทอยู่ นายสนนายยาและนายหอมช่วยกันก่อไฟเตรียมตัวหุงหาอาหารส่วนนายวุฒิสังหรณ์ใจถือไฟฉายเดินไปที่ใต้เงื้อมหินส่องไฟมองหาหลวงพ่ออินพระธุดงค์และตาชีปะขาว เขาฉายไฟหาจนทั่วแต่ไม่พานพบกลดของหลวงพ่อพระธุดงค์รูปนั้นกับตาชีปะขาวเสียแล้ว มาดูอะไรนี่มาดูอะไรท่านไปแล้วท่านไม่อยู่แล้วจริงๆ นายวุฒิตะโกนร้องบอกเพื่อนร่วมงานทั้งสามด้วยความตกใจและประหลาดใจ พอฟ้าแจ้งพวกเขายิ่งประหลาดใจกันมากขึ้นเพราะบริเวณใต้เงื้อมผาแห่งนั้นไม่ปรากฏร่องรอยใดๆเลยมีแต่เศษหินเศษดินว่างเปล่าไปทั้งสิ้น ผีหลอกแล้ว นายวุฒิพระธุดงค์กับตาชีปะขาวนั่นเป็นผีมาหลอกเราหลอกกลางวันแสกๆเลย นายสนกระซิบอุทานด้วยเสียงสั่นระรัว นายยาและนายหอมก็มีอาการดุดกัน แต่นายวุฒิมิได้คิดเช่นนั้น เขาไม่คิดว่าหลวงพ่ออินกับตาชีปะขาวจะเป็นภูตผี เขารักและเคารพท่านมาก ท่านคงเป็นพระผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์ในแดนป่ามาแสดงธรรมโปรดเขาอย่างแน่นอน นายวุฒิเชื่อมั่นเช่นนั้น เพราะหลวงพ่อพระคุ้มองค์เล็กๆองค์นั้นยังอยู่ในกระเป๋าเสื้อของเขา เขาล้วงออกมาประนมขึ้นจบเหนือหัว อีกประมาณ 7-8 วันต่อมา นายวุฒิว่างจากภารกิจหน้าที่ราชการแล้ว เขาได้ลงจากที่ทำการอุทยานไปยังหมู่บ้านซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดห้วยมะเดื่อไปถามหาหลวงพ่ออินและตาชีปะขาว พระภิกษุรูปหนึ่งได้บอกว่า โยม หลวงพ่ออินท่านเคยอยู่ที่วัดนี้ ท่านชอบขึ้นไปภาวนาอยู่บนภูกระดึงกับตาชีปะขาวลูกศิษย์ของท่านเสมอ แต่ตอนนี้ท่านมรณภาพไปได้ 4-5 ปีแล้ว ตาชีปะขาวก็ตายไปแล้วเช่นเดียวกัน นายวุฒิได้ฟังแล้วก็อึ้งตะลึงไปอย่างคาดไม่ถึง รำพึงอยู่ในใจของตัวเองด้วยความพิศวงว่า โอ้ เป็นไปได้อย่างไรหนอ หลวงพ่ออินกับตาชีปะขาวมรณภาพไปหลายปีแล้วจริงหรือนี่ โอ้ แต่ทำไมเมื่อ 7-8 วันที่แล้วเราจึงพบท่านได้เล่า ไม่มีใครให้คำตอบแก่นายวุฒิได้ แต่ถึงอย่างไรนายวุฒิก็ยังรำลึกนึกถึงหลวงพ่ออินพระธุดงค์ผู้เป็นผู้สอนพระกรรมฐานให้เขาอยู่เสมอ พระคุ้มที่ท่านมอบให้ก็ยังแขวนอยู่ที่คอ ท่านสถิตอยู่ในความทรงจำของเขาอย่างลึกซึ้งไม่เคยลืมเลือน